ครับ
และชุดการแสดงต่อไปนะครับประกอบต้นเทียนวัดสารพัดนึกอีกสักครู่นะครับ จากคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ซื้อชุดการแสดง ฟ้อนย่นแย่งแสงเทียนแห่งสยามนะครับ
พี่กรกฎ เมื่อช่วงประมาณสัก10กว่าขบวนที่แล้วนะคะเป็นการแสดงจากพยาบาลศาสตร์
ครับ อ่า
กับเป็น
คณะ
หมอพยาบาลล่ำ
ครับ
คณบดีลำเองเลย
คณบดีรำ
ครับ บัดนี้มาเบิงสาธารณสุขล่ำครับ
ครับ
โอ้ มวลกุบทีบค่ะสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยท่าน
ครับ อำนวยการแสดงครับจากทางด้านรองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวลอธิการบดี
รองศาสตราจารย์ ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลนะครับท่านอาจารย์ดร.ภัทรพรเจริญบุตรคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เด่นดวงดีศรีสุระนะครับรองคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผู้ถือป้ายการแสดงนะครับรองศาสตราจารย์ดร.สุภาพรใจการรุ่นนายปฏิภาณ ขันธวุฒินะครับนางสาวอ่อนปรียาปัทบาทนายพรหมินโคตรนาและก็นางสาวสุภาวดีท่าทิสานะครับผู้ควบคุมการรำรองศาสตราจารย์ดร.สุภาพรใจการุณ
ค่ะ ค่ะเป็นผู้ถือป้ายเนาะ ค่ะนี่ก็คือขบวนคณะสาธารณสุขนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะจะมาฟ้อนในชุด ฟ้อนยนแย่งแสงเทียนแห่งสยาม
การแสดงฟ้อนย่นแย่งแสงแห่งสยาม จากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นด้วยเสียงตบมือดังๆต้อนรับการแสดงชุดนี้ครับพี่น้องครับ
สาวหมอลำสิขอเชิญไปเบิ่งเหียดของเก่าแต่ข้าว พุ่น เมื่อนี้ฟังเด้อพวกหมู่เจ้าสิเว้าเรื่องเข้าพรรษา เมืองอุบลมีมาตั้งแต่เดิมดาเขา จังได้เอามาเว้ จะกล่าวต่อแถลงเมืองแห่งแสงเทียมธรรมได้แห่แหนเป็นโลก ของว่าบุญบุญเนี่ยประเพณียิ่งใหญ่พี่น้องไกลและไกลเสินได้ ไปเวยามคนงามเอ่ย อ่อนอ่อน
กระบวนการ ร่ำของ คณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นจังหวะเพิ่นเอิ้นว่าขับเนาะแบบเล่าวนะครับ แบบทางเล่าวใต้เป็นครับ เป็นการขับนะครับ ขับลำที่เขาว่านะครับ แต่จะมีความแตกต่างไปจากขบวนที่ผ่านมานะครับ เริ่มแล้วนะครับ
การแสดงในแต่ละชุดนะครับ ทุกๆขบวนพี่น้องเห็นสีสันสวยงามแล้วก็แปลกตาแตกต่างกันออกไปครับ ชุดการแต่งตนแต่งตัวเนี่ยโอ้สุดยอดครับ ผมว่าปีนี้นี่พี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาอุบลนี่ เต็มอิ่มอีหลีนะครับเนาะ
For your information, the dancer and musicians who perform during the Candle Festival, they wear traditional costumes, very colorful and ornate. The costumes are often made of silk and other fine fabrics, decorated with intricate patterns and design. The dancers might wear long skirts and blouses that are embroidered with gold thread and decorations. They wear jewelry and accessories that are designed to complement their costumes.
อุบลบ้านเฮาบุญเท่าพรรษาสืบเทศของมาเป็นร้อยกว่าปี ประเพณีจัดกันยิ่งใหญ่หวงแหนร่วมใจพวกพ้องน้องพี่ผูกไมตรี สามัคคี ชุมชนดี จังได้มีรถเทียนเอแตง จังได้มีรถเทียนเอแตง สาลากลายวิจิตรการอ่อนช้อยสวยงามด้วยลวดลายไทย ลายกระดกนกขาพูดตาลายอกบัวบานดอกไม้พฤกษา อยู่รายล้อมอุ่นเทียนนพรรษา อาราคาเรื่องทองยองใหญ่ อาราคาเรื่องทองยองใหญ่ ช่างอุบลมันในเปรียบว่ามาแทนทั้งฟ้าลงมาบรรเลงทั้งพุทธาชาคชสีลงใจคนดีช่วยกันสืบสานเด่นตระการ ประเพณีเมืองบัวบานราชธานีศิวานาลัย ราชธานีศิวานาลัย ชมเมืองดอกบัวบานแห่เทียนพรรษาพระแต่งสังเด่นดูเป็นสนาพระคุณปัญญาทุกท้องถิ่น เมืองแม่น้ำสองสีน้ำอ้อยเยือกเย็นพระไทยแก่นหินสุตราทับใจ โค้งแม่มูลยาวไกลเหมือนสายใยชาวเมืองอุบล
โอ้ยม่วนไหลเนาะพี่น้องเนาะ การล่องการล่ำนะครับกับแปลกออกไปจากหลายๆขบวนครับม่วนม่วนครับ
ครับ ขอบคุณน้องๆแก้มปลาทุกคนนะครับ แก้มปลานี่คืออะไรครับพี่กรกฎช่วยอธิบายความครับเป็นอย่างไร
เป็นยังไงครับ
พี่กรกฎรู้จักแก้มเดียว
แก้มปลา แก้มยัง
แก้มยุ่งเงิน
<laughs> แก้ม
ผมหูจักแต่แก้มอยู่เพื่อนหูจักแก้มไรคนที่บ่ได้เมื่อวานบ่ได้ครับ
น้องๆแก้มปลาจาก
โอ้ยอ่อนซ่อนหลายอ่อน
คณะสาธารณสุขครับ
ใช่ค่ะอ่อนซ่อนอธิบดีก็ล่องอธิบดีเพิ่นสีฟอนได้บัดนี้
น้องๆ
จักหน่อย
จากหน่อย
จักหน่อยครับโรงเรียนเบญจมมหาราชกำลังสีเข้ามาเด้อ
เออเอา
ศิษย์เก่า
มาเบิ งวัดสารพัดนึกสักก่อนครับพี่น้องครับ
ครับ
แมน
หน่อยเนี่ยแต่ว่าก็ รายละเอียด
เล็กแบบใหญ่อะเล็กแบบ
หลายแน่นะ
เล็ก
ใหญ่
ครับผม
แต่ใหญ่ใช่ไหม
เล็กแบบใหญ่นะคะ
ทุกชุมชนนะครับมันคือการร่วมแรงร่วมใจของชุมชนนะครับจำนวนปริมาณคนในชุมชนมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับแต่รังสรรค์งานทุกคนมาด้วยใจอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะบอกว่าเอาบุญ
ก็ถือ แม่นครับมาอุบลนำกัน
คำว่าเอาบุญนี่ มีแบบอธิบายไม่ได้เลยนะคะความหมายของคำว่าเอาบุญนี่ทุกคนรวมจิตรวมใจ
ครับ ครับ
ล้อมรวมเทียนใจเพื่อถวายเป็นพุทธธรรมนะคะ
ครับ
และตอนนี้นะคะก็เป็นประเภทแกะสลักนะคะจาก
น้ำคุณ
อำเภอน้ำขุ่น
น้ำขุ่นครับ
ครับ
ลวดลายแกะสลักเนี่ยนะครับนี่กรกฎครับน้ำขุ่นนี้ก็จะใกล้ไปทางกัมพูชาเนาะก็จะมีความ
ซื้อ ครับ
ติดชายแดน
เคร่งขรึมหน่อยขรึมหน่อยนะครับแต่ว่าความโค้งของ ลายต่างๆนี่ก็ชัดเจนนะครับ
ก็ยัง ใช่แล้วค่ะความงามนะคะความวิจิตรตราการตานะคะ
ครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งครับวัดใต้ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับเป็นประเภทแก๊สสลักขนาดกลางงบประมาณในการจัดสร้างนี่นะครับบ่แม่นหน่อยๆเด้
ครับ
โอ้
300,000 บาทคือกันนี่ครับ
ครับ
นี่ก็คือ
นี่
พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะร่วมตัวร่วมใจกัน
แม่นครับ
ครับ